ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันพุธที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีมาฝากกัน สี่ คู่อีกเช่นเคยครับสำหรับทางด้านของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสองคู่นะครับแล้วก็ทางด้านของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษอีกสองคู่ครับคู่แรกบาเยิร์น มิวนิคครับเปิดบ้านรับการเยือนของแมนซิตี้คู่นี้แมนซิตี้ได้เปรียบมาในนัดแรกนะครับสามประตูต่อศูนย์คู่สองครับเป็นอินเตอร์มิลานเจอกับเบนฟิก้านะครับอินเตอร์ก็มีเป็นทางด้านของอีกหนึ่งทีมที่มาจากอิตาลีนะครับรอบนี้อิตาลีมาถึงสามทีมนะครับอินเตอร์มิลานครับได้เปรียบมาในนัดแรกนะครับเจอกับเบนฟิก้านะครับสองคู่จากแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับคู่แรกเป็นควีนส์ปาร์ค เรนเจอร์ครับเจอกับทางด้านของนอริชซิตี้ คู่สองครับคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้เป็นเร้ดดิ้งครับเจอกับทางด้านของลูตันทาวน์นะครับทั้งสองเนี่ยเจ้าบ้านเนี่ยหนีตายนะครับทางด้านของทีมเยือนเนี่ยลุ้นที่จะเลื่อนชั้นนะครับสนุกทีเดียวนะครับสำหรับทางด้านของสี่คู่ที่หยิบยกกันขึ้นมาวันนี้ครับสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับไปสรุปผลงานที่ผ่านมากันก่อนนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาให้ไว้ทางด้านของ วี ไอ พี สองคู่ครับเป็นทางด้านของเบิร์นสลีย์ครับยิงขึ้นนำมาแล้วนะครับสองประตูต่อหนึ่งแต่ปิดไม่ลงนะครับในคู่นี้เนี่ยเป็นทางด้านของการเสมอกันไปครับสองประตูต่อสองมาพลาดท่านะครับเสียดายจริงๆนะครับสำหรับคู่นี้อีกหนึ่งคู่ครับเป็นทางด้านของอิปสวิชทาวน์นะครับยิงแซงมาแล้วนะครับสองประตูต่อหนึ่ง แต่ก็ยังไม่ผ่านแฮนดิแคปนะครับชนะไปแล้วนะครับแฮนดิแคปอยู่ที่ลูกครึ่งนะครับใคร ได้ราคาที่ลูกควบลูกครึ่งก็ยังถือว่าหูแหว่งไปนะครับแต่สำหรับทางด้านของสเต็ปเราครับสี่คู่ที่ให้ไว้ครับเข้านะครับคู่แรกครับ เอ ซี มิลานนะครับรองที่ราคาครึ่งลูกนะครับคู่นี้จังหนับรับตังกันไปครับคู่สองเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับให้ต่อที่หนึ่งลูกเต็มใครต่อที่หนึ่งลูกเต็มก็เจ้าไปนะครับใครลงในสเต็ปราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับก็ถือว่าหูแหว่งไปนะครับรองหารสองครับ คู่ต่อไปเป็นทางด้านของพลีมัตนะครับเจอกับทางด้านของชูบิลลี่ชูบิลลี่นะครับคู่นี้พลีมัตทีมเยือนนะครับมาแซงในช่วงท้ายนะครับชนะไปสองประตูต่อหนึ่งจังหนับรับตังกันไปนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคู่ครับในสเต็ปของเราเป็นปีเตอร์โบโรนะครับนำถึงสองประตูต่อศูนย์นะครับแต่มาโดนตีไข่แตกนะครับช่วงท้ายเกมนะครับคู่นี้ก็หูแหว่งไปนะครับได้หูมานะครับได้หูมาสรุปนะครับสเต็ปเราเข้านะครับสเต็ปสี่เราเข้าวันนี้นะครับสำหรับทางด้านของ วี พี ของเรานะครับในค่ำคืนนี้ครับวันนี้มาตามกันต่อนะครับสำหรับทางด้านของสี่คู่นะครับเมื่อวานที่ให้ไว้หน้าช่องนะครับคู่แรกครับเชลซีกับทางด้านของเรอัลมาดริดคู่นี้ให้ต่อที่เรอัลมาดริดครับราคาเสมอหรือราคาปอปอคู่นี้จังหนับรับตังกันไปนะครับคู่สองนาโปลีเอซีมิลานนะครับอิตาลีเจอกันเองนาโปลีเปิดราคาที่ครึ่งลูกนะครับขยับขึ้นไปที่ครึ่งควบลูกคู่นี้ให้รองเอซีมิลานนะครับจบเกมเสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเอซีมิลานเข้ารอบแล้วก็จังหนับรับตังกันไปนะครับคู่สองครับ เป็นทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับเจอกับทางด้านของบริสตอลซิตี้ครับ คู่นี้เจ้าบ้านครับมายิงประตูโทนได้นะครับในครึ่งหลังคู่นี้เจ้าไปนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับเป็นทางด้านของ รอตเตอร์แฮมกับเบิร์นสลีย์นะครับ คู่นี้ให้ ต่อที่เบิร์นสลีย์เจ้าบ้านนะครับราคาครึ่งควบลูกคู่นี้แฮนดี้แคปไม่ผ่านอย่างที่ได้เรียนไปใน วี ไอ พี นะครับคู่นี้นี่ช็อต feel ไปเลยนะครับสำหรับทางด้านของเบิร์นลีย์เสียดายจริงๆนะครับจะจบเกมอยู่แล้วนะครับมาโดนตีเสมอช่วงท้ายนะครับวันนี้มาตามกันต่อครับสำหรับท่านนักลงทุนท่านไหนนะครับอยากรับทรรศนะเพิ่มเติมทีเด็ดเพิ่มเติมนะครับเรามีทางด้านของบอลเต็งบอลสเต็ปทั้งนั้นเลยนะครับอยู่ใน ไลน์ แอดของเราสามารถแอดกันเข้ามาได้ที่ at sign ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งนั้นนะครับช่วยกันสนับสนุนช่องเพื่อได้มีโอกาสทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกค่ำคืนนี้ครับบาเยิร์นมิวนิกเสือใต้นะครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ตีสองตรงที่อาริอันส์อารีนาครับอุณหภูมิสามองศามีพยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งอุปสรรคครับที่ต้องลงเล่นกันในวันนี้นะครับอากาศค่อนข้างที่จะหนาวเลยนะครับฝนตกด้วยนะครับสามองศาเท่านั้นคู่นี้สื่อต่างประเทศให้เสมอที่ สองสอง ครับเจอกันมาทั้งหมดหกนัดบาเยิร์นชนะได้สองครับแมนซิตี้ชนะได้สี่ครั้งนะครับล่าสุดในบ้านของแมนซิตี้สองนัดล่าสุดก็เป็นทางด้านของแมนซิตี้ครับชนะไปสามประตูต่อศูนย์กับ สามสอง ในบ้านของบาเยิร์นล่าสุดครับบาเยิร์นชนะได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับการเดินทางจากแมนเชสเตอร์มาที่มิวนิกนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเมตรก็ไม่ใกล้ไม่ไกลครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับบาเยิร์นครับหลังจากที่ผู้เล่นมีปัญหาภายในกันนะครับเจอกันเล่นกับแมนซิตี้ก็แพ้มานะครับนัดแรกเนี่ย สามศูนย์ นัดล่าสุดก็เสมอกับฮอฟเฟนไฮม์ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผลงานหกนัดหลังเนี่ย ชนะแค่สองนัดครับเสมอหนึ่งแพ้ถึงสามนัดนะครับทางด้านของแมนซิตี้ครับชนะมาหกนัดรวดแล้วนะครับเสียประตูไปแค่สามประตูเท่านั้นยิงจะเกือบจะสามสิบลูกอยู่แล้วนะครับแค่ หกนัดหลังที่ผ่านมาเท่านั้นเองนะครับ ยิงไปยี่สิบสี่ประตูเลยนะครับถือว่าโอ้โหสองโหลนะครับทั้งรวมทุกถ้วยรวมทุกรายการนะครับนัดหน้าครับบาเยิร์นมิวนิกเจอไมน์นะครับแมนซิตี้เจอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดใน เอฟ เอ คัพครับกลับไปเตะ เอฟ เอ คัพกันนะครับสำหรับอาทิตย์หน้านะครับไปดูราคากันต่อครับคู่นี้ครับเปิดราคามาเป็นทางด้านของแมนซิตี้ครับเปิดมาที่ราคาเสมอน้ำขาวนะครับสกอร์สูงที่สามลูกเต็มน้ำลบสิบครับสกอร์ครึ่งแรกอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งครับน้ำเต็มนะครับสำหรับสกอร์สูงนะครับไปดูสกอร์กันต่อเลยครับสกอร์อัตราการจ่ายน้อยสุดอยู่ที่ทีมเยือนนะครับแมนซิตี้จ่ายที่ สองจุดสามห้า เท่าเสมอกันจ่ายที่ สามจุดห้าเจ็ด เท่าเจ้าบ้านชนะจ่ายที่ สองจุดหกแปด เท่านะครับสกอร์จ่ายต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับจ่ายที่เจ็ดเท่านะครับก็ถือว่าอัตราการจ่ายค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็เดาไม่ค่อยถูกเลยครับว่าจะออกทางไหนนะครับออกสามหน้าได้เลยนะครับเล่นในบ้านของบาเยิร์นแบบนี้นะครับ สกอร์ครึ่งแรกครับ ศูนย์ศูนย์ จ่ายสูงถึง สามจุดสาม เท่านะครับ ศูนย์หนึ่ง จ่าย สี่จุดสาม ครับ หนึ่งศูนย์ จ่าย สี่จุดเจ็ด ถือว่าครึ่งแรกเนี่ยอาจจะให้ติดกุ้งกันเป็นทางด้านของบาเยิร์นครับน่าจะเปิดเกมเข้าใส่อย่างแน่นอนนะครับในนัดนี้ครับแพ้ไม่ได้ครับต้องยิงถึงสามประตูด้วยซ้ำนะครับถ้าบุกเพลินๆนะครับก็อาจจะเจอทางด้านของแมนซิตี้ในสวนกลับเอาได้นะครับ ใช้ชุดเดิมกันลงสนามกันเล่นในวันนี้นะครับ แมนซิตี้นี่เปิดราคาที่เสมอนะครับราคาปปอยู่ที่น้ำล้นทางด้านของบาเยิร์นเป็นรองอยู่ที่น้ำเกือบน้ำขาวนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหลาร้อยหลาครับ ชอบไปที่เจ้าบ้านครับ แมนซิตี้วันนี้น่าจะมา อุดมากกว่านะครับเล่นแบบระวังระวังมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหลาร้อยหลาให้รองที่บาเยิร์นมิวนิคครับราคาเสมอหรือราคาปปครับจั๋งหนับรับตังกันตั้งแต่คู่แรกครับไปต่อกันที่คู่ที่สองครับอยู่ในทางด้านของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกเช่นเคยนะครับอินเตอร์มิลานทีมจากอิตาลีนะครับเจอกับทางด้านของเบนฟิก้าวันนี้ตีสองตรงที่สตาดิโอกุซิเป้มาซ่าครับอุณหภูมิ สิบสาม องศาครับมีพยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกอีกแล้วนะครับคู่นี้ก็เป็น อีกคู่หนึ่งที่เจอฝนนะครับสื่อต่างประเทศให้อินเตอร์มิลานชนะที่ หนึ่งศูนย์ นะครับ นัดแรกที่เจอกันมาเป็นอินเตอร์มิลานครับชนะไปสองประตูต่อศูนย์นัดนี้มาอยู่ในบ้านงานเบามือแล้วครับการเดินทางจากลิสบอนมาที่มิลานครับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ กิโลเมตรครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับหกนัดหลังเนี่ยอินเตอร์มิลานชนะนัดเดียวเท่านั้นนะครับในหกนัดก็คือชนะเบนฟิก้านี่แหละครับในเกมเยือนนะครับนัดล่าสุดแพ้มอนซ่าคาบ้านเลยนะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็เสมอกับซาแลนิตาน่าเสมอกับยูเว่ครับแพ้ฟิออแพ้ยูเว่นะครับทางด้านของอินเตอร์มิลานมาผีเข้าตอนเจอกับเบนฟิก้าเนี่ยนะครับทางด้านของเบนฟิก้าบ้างนะครับหกนัดหลังชนะสามแพ้สาม สามนัดที่แพ้เนี่ยเป็นสามนัดติด ล่าสุดด้วยนะครับแพ้มาสามนัดรวดแล้วนะครับยิงได้แค่ประตูเดียวเท่านั้นนะครับนัดล่าสุดแพ้ จี ดี ชาเวสไป หนึ่งศูนย์ ก่อนหน้านั้นแพ้อินเตอร์ครับแพ้ปอร์โต้ สองหนึ่ง นะครับคาบ้านเลยนะครับ นัดนี้ก็ต้องไปเยือนอินเตอร์มิลานถือว่าไม่เป็นงานง่ายเลยครับสำหรับทางด้านของเบนฟิก้าอินเตอร์มิลานนัดหน้าเจอเอมโปลีนะครับทางด้านของเบนฟิก้าเจอเอสโตริลนะครับไปดูราคากันต่อเลยนะครับทางด้านของคู่นี้ครับเป็นทางด้านของอินเตอร์มิลานเจ้าบ้านอยู่แล้วนะครับอันดับเหนือกว่าทีมเหนือกว่านะครับเปิดราคาที่ราคาปปน้ำขาวนะครับราคาครึ่งลูกอยู่ที่น้ำล้นนะครับน้ำเต็มสูงต่ำอยู่ที่สองลูกครึ่งครับน้ำเต็มนะครับสกอร์สูงครึ่งแรกหนึ่งลูกน้ำเต็มเช่นกันนะครับอัตราการจ่ายครับเจ้าบ้านชนะจ่ายที่ สองจุดหนึ่งหนึ่ง เท่าเสมอจ่ายที่ สามจุดสามเจ็ด เท่าทีมเยือนชนะจ่ายที่ สามจุดสองสี่ เท่านะครับสำหรับสกอร์อัตราการจ่ายต่ำสุดอยู่ที่หกเท่าสกอร์ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับครึ่งแรก ศูนย์ศูนย์ จ่ายที่ สองจุดหก นะครับ ศูนย์หนึ่ง ห้าจุดสาม หนึ่งศูนย์ จ่ายที่ สามจุดหก ก็ยังเอ็นเอียงมาทางด้านของเจ้าบ้านนะครับทางด้านของแฮนดี้แคป ยังไม่ขาดเท่าไหร่นะครับสำหรับอินเตอร์มิลานนะครับนัดนี้ครับเบนฟิก้าจะหวังพึ่งปาฏิหาริย์ครับอินเตอร์มิลานน่าจะสลับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนผู้เล่นลงสนามนะครับ นัดหน้ายังมีความหมายอยู่ที่ต้องไล่ทีมในลีกนะครับรวมถึงทางด้านของ บอลถ้วยในประเทศด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหล่าร้อยหลามองว่าครับ ทางด้านของเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานครับได้เปรียบมาตั้งแต่นัดแรกเนี่ยนัดนี้เนี่ยถ่วงเวลาแน่นอนครับบอลอิตาลีครับ คู่นี้เหล่าร้อยหลาให้รองไปที่เบนฟิก้าครับราคาครึ่งลูกครับจั๋งหนับรับตังกันในคู่ที่สองครับไปต่อกันที่คู่ที่สามครับย้ายกันไปที่อังกฤษบ้างนะครับคู่แรกครับเป็นทางด้านของ คิว พี อาร์ ครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของนกขมิ้นนอริชซิตี้นะครับตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีบ้านของ คิว พี อาร์ นะครับอุณหภูมิเจ็ดองศาท้องฟ้าสดใสทีเดียวนะครับสื่อต่างประเทศให้ทางด้านของนอริชซิตี้ชนะที่สองประตูต่อหนึ่งครับเจอกันมาหกนัดเป็นทางด้านของนอริชชนะได้สามเสมอกันสอง คิว พี อาร์ ชนะได้หนึ่งนัดนะครับนัดล่าสุดที่เจอกันในบ้านของนอริชนะครับ เสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ ก่อนหน้านั้นในบ้านของ คิว พี อาร์ นอริชบุกมาเยือนชนะได้สามประตูต่อหนึ่งในฤดูกาลที่แล้วนะครับการเดินทางจากนอริชไปที่ลอนดอนหนึ่งร้อยหกสิบสามกิโลเมตรครับตารางคะแนนครับน่าสนใจทีเดียวนะครับ ทางด้านของนอริชก่อนนะครับอยู่อันดับสิบครับกลางตารางค่อนๆหัวตารางนะครับ สี่สิบสองนัดหกสิบเอ็ดคะแนนประตูได้เสียบวกอยู่แปดลูกนะครับมีหกสิบเอ็ดเนี่ยตามหลังโซนเพลย์ออฟอยู่แค่สองคะแนนเท่านั้นเพราะฉะนั้นนัดนี้จำเป็นต้องชนะนะครับเพื่อที่จะขยับเข้าพื้นที่ เพลย์ออฟนะครับทางด้านของ คิว พี อาร์ บ้างนะครับจำเป็นต้องมีแต้มเช่นกันนะครับสี่สิบสองนัดสี่สิบสามคะแนนประตูได้เสียลบอยู่ยี่สิบเจ็ดลูกนะครับนำหน้าโซนตกชั้นอยู่ หนึ่งคะแนนเท่านั้นครับนัดนี้จำเป็นต้องมีหนึ่งคะแนน หรือสามคะแนนนะครับเพื่อที่จะขยับตัวเองขึ้นไปอยู่ทางด้านของเหนือโซนตกชั้นให้ไกลกว่านี้แหละครับเพราะทางด้านของ การแข่งขันเนี่ยเหลือแค่สามนัดเท่านั้นนะครับทางด้านของ คิว พี อาร์ จะทำได้หรือไม่นะครับแต่ผลงานครับหกนัดหลังของ คิว พี อาร์ เสมอแค่หนึ่งนัดเท่านั้นแพ้ถึงห้านัดครับ นัดล่าสุดแพ้โคเวนทรีไป สามศูนย์ ทางด้านของนอริชนะครับพลาดท่าแพ้มิดเดิลสโบรมานะครับห้าประตูต่อหนึ่งเกมเยือนนะครับถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าต้องลุ้นกับทางด้านของหลายทีมครับที่จะเล่นเพลย์ออฟเลื่อนชั้นนะครับก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับเหลืออีกประมาณสี่นัดของนอริชนะครับไปดูราคากันต่อครับคู่นี้ครับเปิดราคามาเป็นทางด้านของนอริชซิตี้ครับเปิดมาที่ราคาปปน้ำลบสิบนะครับทางด้านของ ราคาครึ่งลูกเนี่ยน้ำล้นนะครับควีนพาร์คอยู่ที่น้ำบวกสิบนะครับสูงต่ำที่สองลูกครึ่งครับน้ำเต็ม สกอร์สูงครึ่งแรกอยู่ที่หนึ่งลูกเต็มครับน้ำ เต็มเช่นกันนะครับสำหรับอัตราการจ่ายครับเจ้าบ้านชนะครับ สองจุดแปดห้า ครับควีนพาร์คเรนเจอร์ยังมีโอกาสอยู่นะครับเสมอจ่ายที่ สามจุดสี่ ครับ นอริชซิตี้ชนะจ่ายที่ สองจุดสองสอง นะครับแฮนดิแคปกับ เรทการจ่ายเนี่ยไม่ได้เป็นไปทางเดียวกันมากมายเท่าไหร่นะครับทางด้านของสกอร์บ้างครับ จ่ายน้อยสุดอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับจ่ายที่ ห้าจุดเก้า เท่านะครับ ศูนย์หนึ่ง จ่ายที่ หกจุดเก้า หนึ่งศูนย์ จ่ายที่ เก้าจุดห้า ครับ ก็ยังถือว่าทางด้านของ นอริช เหนือกว่าเล็กน้อยนะครับสำหรับทางด้านของสกอร์ที่อ่านนะครับสกอร์ครึ่งแรกครับ ศูนย์ศูนย์ จ่ายที่ สองจุดสี่ ครับ ศูนย์หนึ่ง จ่าย สามจุดเจ็ด หนึ่งศูนย์ จ่าย สี่จุดหก นะครับ ยังไม่แนะนำให้เล่นสูงครึ่งแรกครับในคู่นี้ครับนอริชเปิดราคามาที่ราคาปปนะครับแฮนดิแคปกับทางด้านของอัตราการจ่ายเนี่ยไปคนละทางกันนะครับเหลาร้อยหลายัง เชียร์ทางด้านของ คิว พี อาร์ อยู่นะครับว่าวันนี้เนี่ย จะมีโอกาสที่ยันเสมอแล้วก็ลุ้นที่จะ ไม่ตกชั้นนะครับภาวนาอย่างนั้นก่อนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะครับ ที่น่าเชียร์นะครับสำหรับ คิว พี อาร์ มีเซอร์ไพรส์เรื่อยๆนะครับ แต่ราคาออกมาแบบนี้ครับเหลาร้อยหลาครับ ให้รองที่ คิว พี อาร์ ครับราคาปปหรือครึ่งลูกครับ จั๋งหนั๊บรับตังกันในคู่นี้ครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับเป็นทางด้านของ เร้ดดิ้ง เจอกับทางด้านของลูตันนะครับในบ้านของ เร้ดดิ้ง เตะกันตีสองตรงครับที่ซิลิคาลิสซิ่งสเตเดียมนะครับอุณหภูมิหกองศาท้องฟ้าสดใสทีเดียวสื่อต่างประเทศให้ลูตันชนะที่ หนึ่งศูนย์ นะครับผลงานพบกันล่าสุดของทั้งคู่นะครับหนักไปทางด้านเสมอครับในนัดล่าสุดนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยสกอร์ต่ำทั้งนั้นมีสกอร์สูงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับ เร้ดดิ้งชนะหนึ่งนัดครับลูตันชนะสามนัดนัดล่าสุดในบ้านของเร้ดดิ้งลูตันชนะไป สองศูนย์ นะครับการเดินทางจากลูตันมาที่ไฮวิคอมนะครับหกสิบสี่กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับตารางคะแนนครับลูตันอยู่อันดับสามนะครับมีลุ้นที่จะเลื่อนชั้นอัตโนมัติครับตามหลังทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอยู่ห้าคะแนนนะครับอยู่อันดับสามครับลูตันสี่สิบสองนัดเจ็ดสิบสี่คะแนนประตูที่เสียบวกอยู่สิบเจ็ดลูกนะครับถ้าจบในอันดับที่สามเพลย์ออฟก็ต้องไปเจออันดับที่หกนะครับจับฉลากกันแบบนี้นะครับสำหรับทางด้านของแชมเปี้ยนชิพ เร้ดดิ้งครับมีความหวังเป็นอย่างยิ่งว่านัดนี้จะเก็บแต้มได้เพื่อที่จะลุ้น หนีตกชั้นนะครับเพราะว่าตอนนี้อยู่ในโซนอันตรายครับสี่สิบสองนัดสี่สิบสองคะแนนประตูได้เสียลบอยู่สิบเก้าลูกนะครับ ตามหลังทางด้านของคาร์ดิฟแค่ประตูได้เสียสามลูกเท่านั้นครับตามหลัง คิว พี อาร์ หนึ่งแต้มนะครับตามหลังลอสเตอร์แฮมสามแต้มนะครับ เบียดบี้ลุ้นกันเนี่ยโอ้โหจนถึงนัดสุดท้ายทีเดียวสำหรับทางด้านของ การตกชั้นของแชมเปี้ยนชิพนะครับน่าสนใจทีเดียวนะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับเจ้าบ้านเนี่ย เสมอสี่แพ้สองยังไม่ชนะใครนะครับนัดล่าสุดเสมอเบอร์ลี่ไปนะครับ ศูนย์ศูนย์ ก่อนหน้านั้นแพ้ให้กับเปรสตันนอร์ทเอนด์ครับ สองหนึ่ง ยันจ่าฝูงมาแล้วนะครับสำหรับทางด้านของเร้ดดิ้งทางด้านของลูตันบ้างนะครับผลงานค่อนข้างที่จะดีถึงดีมากนะครับหกนัดหลังชนะสี่เสมอสองยังไม่แพ้ใครสองนัดล่าสุดครับชนะลอสเตอร์แฮมไป สองศูนย์ นะครับนัดล่าสุดชนะทางด้านของแบล็กพูลครับ สามหนึ่ง ครับก็ถือว่า ดูดีทีเดียวนะครับสำหรับลูตันทาวน์นะครับไปดูราคากันต่อครับคู่นี้ครับเป็นทางด้านของลูตันครับเปิดราคามาค่อนข้างที่จะขาดทีเดียวอยู่ที่ราคาครึ่งลูกครับน้ำลบสิบนะครับครึ่งควบลูกน้ำล้นนะครับทางด้านของเร้ดดิ้งครึ่งลูกน้ำเต็มนะครับราคาสกอร์สูงต่ำอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งครับน้ำลบ อ่าน้ำเต็มนะครับน้ำขาวสกอร์ต่ำนะครับ ครึ่งแรกครับอยู่ที่ครึ่งควบลูกน้ำบวกสิบนะครับ น่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับกุ้งคู่นี้นะครับเหลาร้อยหลาให้ติดปลายกุ้งปลายหนวดปลายหางกันไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับกุ้งของคู่นี้นะครับอัตราการจ่ายครับเจ้าบ้านชนะจ่ายที่ สามจุดเก้า เท่าเสมอจ่ายที่ สามจุดหนึ่งสี่ ทีมเยือนชนะจ่ายที่ หนึ่งจุดเก้าสอง นะครับสกอร์จ่ายต่ำสุดอยู่ที่ ศูนย์หนึ่ง นะครับจ่ายที่ ห้าจุดสี่ เท่านะครับ ศูนย์สอง เนี่ยจ่ายที่ เจ็ดจุดสอง สกอร์ หนึ่งหนึ่ง จ่ายที่ หก เท่านะครับสำหรับ ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ ครึ่งแรกครับจ่ายที่ สองจุดสอง อาจจะเป็นสกอร์ต่ำในครึ่งแรกแต่เหลาร้อยหลาขออนุญาตสวนนะครับให้สูงในสกอร์ครึ่งแรกนะครับสกอร์สูงนะครับครึ่งควบลูกน้ำบวกสิบนะครับติดกุ้งกันไว้เลยนะครับสกอร์ ศูนย์หนึ่ง นะครับจ่ายที่ สามจุดสาม เท่าก็ถือว่ายังมีโอกาสครับสำหรับคู่นี้สูงครึ่งแรกนะครับคู่นี้ครับลูตันเปิดราคามาที่ราคาครึ่งลูกนะครับสำหรับลูตันก็เป็นอีกหนึ่งทีมเต็งนะครับทีมทำเงินให้กับนักลงทุนหลายท่านนะครับรถผ้าป่าก็น่าจะไปกันตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหลาร้อยหลาให้ต่อที่ลูตันครับราคาครึ่งลูกครับจังหนักรับตังกันครบทุกคู่นะครับสี่คู่วันนี้ครับทบทวนกันอีกทีนึงนะครับที่ให้ไว้สี่คู่นะครับทบทวนกันอีกทีนึงนะครับเป็นทางด้านของคู่แรกครับบาเยิร์น มิวนิกเจอกับแมนซิตี้คู่นี้แมนซิตี้เปิดราคามาที่ราคาเสมอกับราคาปป คู่นี้ให้รองที่บาเยิร์น มิวนิกครับเสือใต้ไม่น่าจะแพ้ในบ้านนะครับเพราะว่าทางด้านของแมนซิตี้น่าจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนผู้เล่นกันลงสนามในนัดนี้ครับคู่สองครับอินเตอร์มิลานกับเบนฟิก้านะครับคู่นี้ให้รองที่เบนฟิก้าครับน่าจะมาเปิดเกมเข้าใส่ทางด้านของอินเตอร์อินเตอร์ตามสไตล์บอลอิตาลีนะครับน่าจะตั้งรับสวนกลับเอาในบ้านของตัวเองนะครับมีความได้เปรียบอยู่ตั้งสองประตูนะครับคู่ต่อไปครับ คิว พี อาร์ กับ นอริช ซิตี้ นะครับ คู่นี้เนี่ยหลังจากดูราคาแล้วค่อนข้างที่จะชอบไปทางด้านของ คิว พี อาร์ ครับ นอริชเกมเยือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ยังเชื่อว่าน่าจะไม่แพ้นะครับจบท้ายด้วยกันเสมอเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่ ควีนส์ปาร์ค เรนเจอร์ ครับราคาปปหรือครึ่งลูกครับ คู่สุดท้ายครับเร้ดดิ้งกับทางด้านของลูตันทาวน์นะครับคู่นี้ล่อตาล่อใจเหลือเกินครับสำหรับกุ้งในครึ่งแรกครับให้สูงครึ่งแรกไว้ก่อนสำหรับลูตันทาวน์กับเร้ดดิ้งลูตันเปิดราคาที่ราคาครึ่งลูกนะครับค่อนข้างที่จะขาดทีเดียวให้ต่อที่ลูตันครับในคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ที่ครึ่งลูกครับครบจบเรียบร้อยครับจั๋งหนับรับตังของเรานะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังช่องทางของเราครับเหลาร้อยหลานะครับขอบคุณที่สนับสนุนเราเรื่อยมานะครับแล้วก็ขอให้สนับสนุนแบบนี้ ไปเรื่อยๆนะครับจะได้มีโอกาสทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปทุกวันนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับท่านนักลงทุนท่านไหนอยากรับทัศนะหรือแนวทางเพิ่มเติมนะครับสามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอดของเราครับ แอดไซน์ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งนั้นนะครับมีทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปนะครับจั๋งหนับรับตังกันทุกวันครับสำหรับเรานะครับคิดถึงทีเด็ดนะครับคิดถึงเราครับเหลาร้อยหลาครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ